โอ้ยสูงสุดสูงสุดโอ้ สูงสุดสูงสุด
อันนี้แค่สตาร์ทนะคะ
แค่
สตาร์ทสตาร์ท
ใครอัดส้มส้มถือเหรอ ไม่ให้
โอ้โห
โค้งนี้โค้งนี้โค้งนี้
โอ้โห
ข้างหลังแม่งเลยแบบสัตว์อ่ะ จับนี้ได้ไหม
เขาบอกจับเบลอะแม่
โอ้ยมันจะวาย
เอานี่อ่ะ
อุ้ย คนข้างนั่งหน้าเสียวป่ะ
เดี๋ยวนี่กูเนี่ยจิกตีนอยู่เนี่ยจิกตีนอยู่เนี่ย
กูว่ารู้แล้วทำไมนี่หักจริงๆอิว
อะไรกูอยู่หน้าเนี่ย
โอ๊ยเจ็บนะเจ็บข้างหลังอ่ะมันเจ็บอ่ะ ข้างหลังเด้งมากอ่ะ โอ๊ยเคยดอก โอ๊ย
Oh my god.